สวัสดีเอฟซี พี่น้อง สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามลาวพัฒนาอยู่ เป็นจังใดน้อ นี่ มีโชคมีลาภกันแน่บ่น้อพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนาของปู่ขุนมื้อ วันที่ 11 ก็ เข้าอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ที่ 11 ได้ เข้ารูดแล้วพี่น้อง เข้ารูดเข้าวินพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดวินได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ และเลขวินหกโต เลขก็ออก 998 715 ก็ออกเลขวินปู่ก็มี 01 56 78 ปู่วิ่งรูด 5 รูด 0 รูด 5 เด่น 0 ไว้ รอง 5 เข้ารูดพี่น้อง ถ้ารูดก็ได้ 15 อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขวินนี่ติดทุกโต แต่ว่าจับบ่เข้าพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ มื้อนี้ขออภัยหลายๆ เพราะว่า เลขวินบ่เข้า หลุดไปเลขวินเนาะ เอาเลขวินเข้า เลขคู่หลุดไป โทษ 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 เว้าผิด เว้าผิด เลขคู่ก็จับหลุดไป เลขวินเข้ามา มานี่ก็สิมาทบทวนใหม่ให้พี่น้องเบิ่งนะ คือว่า เลข มันเข้ามาจังใดล่ะพี่น้อง งั้น พี่น้องเขาสังเกตว่าเขามาจับเบิ่งว่า เลขวิน มันเข้าทั้งสามตัวพุ้นตั๊วพี่น้องนี่เนาะ แต่ว่า จับตะวินเข้าบนเข้าล่างกับคุ้มแล้วนะ ส่วนมากอะ เซียนทั้งหลายก็สิเข้าเลขวินนั่นล่ะ ก็ปู่ก็ตั้งไว้คือว่าวันที่ 11 เนาะ ทบทวนเนาะพี่น้องเนาะ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี 015 678 วิ่งรูด 0 รูด 5 จับคู่ 01 05 08 17 61 70 สามตัวก็ 805 508 570 501 แต่ว่าเลขรูดได้ 1 5นะพี่น้องเนาะวิ่งรูด5รูด0รูด5ได้1 5 1 5นี่คือเขาบน แล้วก็ คู่ เคียงคู่ตั้งหลัก7 8ก็อยู่สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ขันจับวิน คนพูดเก่งจับวิน ได้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะโชคดีโชคหมานกันไปแล้วผู้เก่งจับวินได้พี่น้องเด้อ ไปจับวินเก่งๆ คือโชคหมานไปแล้วละ เอามานี่มือนี่เอาไหมพี่น้อง มาไหมเอาให้แม่นเอาให้จับเป๊ะๆก็เก่านะพี่น้องเนาะ มาไหมมาจับให้แม่นๆเป๊ะๆก็เก่า มือนี้ปาดของวันที่14เด้อพี่น้องเด้อ วันที่14วันจันทร์ที่14สิงหา เข้ามาเบิ่งพี่น้อง จับ วันที่14สิงหาเอาเลขเคียงเลขตั้งหลักก่อนนะพี่น้องเนาะ เลขเคียงเลขตั้งหลัก บนล่างกัน บนล่าง เลขตั้งหลัก เลขเคียงก็มี 0 1 2 3 4 4 6 4 6 6 8เลขตั้งหลักพี่น้องอันนี้เลขวิ่งบัดนี้เลขวิ่งเด้อนี่เด้อ เลขวิ่ง ให้พี่น้องเขามาหลุด เลขวิ่ง เลขวิ่ง 4 8บ่เอาตัวเด่นดอกเอาตัวทอกันดอกนะ คันที่ตัวเด่นมันจะขึ้นเล่นศูนย์ล่องหาผลมาหาเอาซ้ำกันไปเลย มันมีตัวใดเกินตัวใด ระวังเลขรูดนี่เลขวิ่งนี่เอาซ้ำกันเลย เลขวิ่ง4วิ่ง8เลขรัฐบาลลาวบ่เป็นคือเลขรัฐบาลไทยเฮาได้ขึ้นจะออกตัวใดก็ออกก็ได้ เลขเคียงก็มี1 2 3 4 5 6 7มี7ตัวว่าหลายพี่น้อง เที่ยวก้อนมี6ตัว เขาทั้งบนทั้งล่างเที่ยวนี้7ตัว มี7ตัว จับคู่พี่น้องบัดนี้ จับคู่ก่อนจังว่ากันเนาะอันนั้นเนาะ จับคู่ก่อนจังว่ากัน จับคู่ เอาตัวเด่นมากกวนเลย เอาตัวนั่นมากกวนเลย 48 48 43 43 43 48 43 23 23 23 01 01 01 08 08 16 มีเกตคู่พี่น้อง 60 60 สามตัวก็มี เอาสามตัวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ สามตัว 6 4 8 เดี๋ยวเบิ่งหลักเลขตัวมันสิมาก่อน หลักร้อยก่อนพี่น้อง เบิ่งหลักร้อยก่อน ตัวสิฟันอยู่ 648 648 แล้วก็ 43 43 643 6 4 3 จัดให้จักสามสี่คู่ 643 แล้วก็มา 23 ใส่ละ 23 623 6 2 3 เอาสามคู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่เอาหลาย เห็นมันแตกตะโดนๆ ผลเลขปู่สามตัว แตกโตดๆ จำบ่ได้แล้ว กลายไปหลายหลายรอบแล้ว เป็นเดือนละมั้ง 2 เดือนละมั้ง เลขเคียงเลขตั้งหลัก เข้ามาหลายโต เอาชื่อเอาเบอร์ไลน์ลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบอร์ไลน์ลง ขาลาวพัฒนาเฮานี่เบอร์ไลน์ปู่เด้อ 093 498 98 22 22 38 เที่ยวเบอร์ไลน์ลงนี่อยากให้ หาเที่ยมีผู้ได้เลขเด็ดๆ ไลน์มา ส่งมาให้แหน่เด้อ สิเอาออกอากาศให้ สิเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง สำหรับสำนักใดอยากเอาออกอากาศก็ไลน์มา ปู่สิเป็นสื่อกลางให้ ให้พี่น้องได้ฮู้จักกันเนาะ ในนามชื่อปากกาใด ผู้ใดสำนักใด อันนี้ปู่ขุน ปู่ขุน จัดมาคักๆ ละงวดนี้กะว่าฟันเด็ดๆ นะพี่น้องเนาะ เที่ยวนี้เนาะ ฟันเด็ดๆ เลย โอ้ หลายใหญ่ห่าง เอาเลขจับคู่วันที่ 14 สิงหาคมเด้อ เอาเลขเคียงก่อนพี่น้อง 0 1 2 3 4 6 8 เลขวิ่งรูด 4 กับ 8 บ่มีตัวใดเก่งกว่าตัวใดดอก คันว่าคือกลมศูนย์มันเป็นหาพุ้น วิ่งรูด 4 กับ 8 เลขจับคู่ 48 กลม 43 กลม 23 กลม ให้สามกลมไปเลย คิดว่ามาล้านชุดนี้นะ อันนี้ก็เป็นตัวสำรองไปพี่น้อง ตัวสำรอง ทุกตัวสำรองไปเลย ตัวรองเด่น ตัวสามตัวนี่เด่น ตัวนี้เด่นที่สุดพี่น้อง มื้อนี้ก็รอง มาตามๆกันเป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจเนาะ ตัวรอง พี่น้องไผเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด แคปหน้าจอไว้ ยามนั้นสิบ่ได้ ฮอดมืออยากเลขสิออกคนที่ว่าเอ้าอยู่ไสน้อโคเลหาบ่เห็นเลยพี่น้องแคปไว้เปิดเบิ่งได้เลย ขันมาเขาไม่ก็เสียเวลานะพี่น้องเนาะ ถ้าสิมาเขาเบิ่งไม่ก็ได้แคปไว้เลยเบรกไว้เลย แคปหน้าจอไว้เปิดปุ๊บเห็นปั๊บเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้สุขุทุกคนโชคดีเด้อวันที่14นี่ ลาวพัฒนาของปู่ขุนเข้าหมดสุโตทั้งล่างทั้งบนได้จับคู่บ่ถือซื่อๆ คันพี่น้องเอาไปวิ่นกะได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะ งวดวันที่ 11ที่ผ่านมาได้ทั้งบนทั้งล่างได้ทั้ง3ตัวนำพี่น้องเขาหมด ผู้จับออกบ่จับคู่บ่ถือซื่อๆมื้อนี้วันที่14อาจสิจับถือเนาะพี่น้องเนาะเอากะทบทวนให้เบิ่งอีกเทื่อนึงกะเนาะ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี0 1 2 3 4 6 8จับคู่ก็48กลม43กลม23กลม01ล่อง08ล่อง16ล่อง60ล่อง3ตัวก็648กลม643ล่อง623ล่อง พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ให้โชคๆมันๆกันสุขูสุขคนมีโชคมีลาภผู้ใดเข้ามาติดตาม ให้โชคลาภไหลมาเทมาเงินทองบ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องเด้อเงินทองล้นถงล้นไทย โชคดีกันสุขูสุขคนวันที่14นี่ข้ามลาวไป เอาประเทศลาวนะพี่น้องเนาะไปเอาเงินประเทศลาวมาใส่เฮามาใส่มาใส่เอามาหลายๆใส่เรือข้ามมาโขงมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อไปเอาที่ประเทศลาวเอาให้ได้ แตก3ตัวกลางวัดนี้ละพี่น้องรับเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง FC สุขูสุขคนโชคดีโชคโชคมันมัน วันที่14เฮฮามาบอก ปู่แน่เด้อ เฮฮามาบอก คอมเมนต์มาบอกแน่ผู้ใดโชคผู้ใดหมันก็ได้วันที่14 2 ทุ่มครึ่งวันที่15จังคอมเมนต์มาบอกก็ได้เด้อ ว่าได้โชคดีผู้ใดโชคดีหน่อยโชคดีหลายก็เว้ากันไปตามๆที่โชคดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้อง FC สู่คู่สู่คน โชคโชคมันมัน วันที่14ที่สิถึงนี่ ให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยกันสุขูสุขคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อสา พ้อกันใหม่ คลิปต่อไปสวัสดี